สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเลยนะครับจอม อาร์ พี ซี ซี สำหรับวันนี้ใครกำลังตามหารถวากอนอยู่ทุกคนรถทรงวากอนเนาะเป็นรถแวนนะทุกคนเนาะวันนี้พาเข้ามาแล้วกับเจ้า PEUGEOT ทุกคนเนาะอันนี้เป็นตัว ห้าศูนย์ศูนย์แปด ทุกคนเป็นตัวเครื่อง พันหกร้อย เบนซินนะทุกคนเนาะสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับและรถได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ สภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบนะทุกคนเนาะรถออกแนวยุโรปยุโรปแบบนี้นะมาดูได้เลยที่สำคัญออปชั่นภายในโคตรสวยทุกคนดูนี่นะครับภายในด้วยตัวเบาะหนังแบบนี้นะครับทุกคนตัวเกียร์สวยๆเป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction มีตัวจอมาให้เนาะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารทุกคนบอกเลยว่านั่งกว้างนั่งสบายทุกคนเนาะรถทรงวากอนนะครับแบบนี้มีแอร์ตอนหลังมาให้นะนี่นะครับสภาพสวยๆเลยสำคัญนะทุกคนเนาะรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะทุกคนเนาะใครกำลังตามหาเจ้า PEUGEOT ห้าศูนย์ศูนย์แปด อยู่ทุกคนรู้เต็นท์เราได้เลยนะครับเอารถก็ทันเราไม่ต้องใช้เรารถเลยสักบาทนะครับหากใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ